เงื่อนงำที่อาจนำไปสู่สัสสตทิฏฐิหรืออุจเฉททิฏฐิ ในอาการหนึ่งๆของปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชรามรณะเป็นอย่างไรหนอ และชรามรณะนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าชรามรณะเป็นอย่างไร และชรามรณะนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า ชรามรณะเป็นอย่างอื่นและชรามรณะนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชาติเป็นอย่างไรหนอ และชาตินี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าชาติเป็นอย่างไรและชาตินี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าชาติเป็นอย่างอื่นและชาตินี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภพเป็นอย่างไรหนอและภพนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าภพเป็นอย่างไร และภพนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า ภพเป็นอย่างอื่นและภพนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุปทานเป็นอย่างไรหนอและอุปทานนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าอุปทานเป็นอย่างไรและอุปทานนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า อุปทานเป็นอย่างอื่นและอุปทานนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตัณหาเป็นอย่างไรหนอ และตัณหานี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า ตัณหาเป็นอย่างไรและตัณหานี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า ตัณหาเป็นอย่างอื่นและตัณหานี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเวทนาเป็นอย่างไรหนอ และเวทนานี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าเวทนาเป็นอย่างไรและเวทนานี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า เวทนาเป็นอย่างอื่นและเวทนานี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผัสสะเป็นอย่างไรหนอ และผัสสะนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าผัสสะเป็นอย่างไรและผัสสะนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า ผัสสะเป็นอย่างอื่นและผัสสะนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสลายตนะเป็นอย่างไรหนอ และสลายตนะนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่าสลายตนะเป็นอย่างไร และสลายตนะนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า สลายตนะเป็นอย่างอื่นและสลายตนะนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนามรูปเป็นอย่างไรหนอ และนามรูปนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า นามรูปเป็นอย่างไร และนามรูปนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า นามรูปเป็นอย่างอื่นและนามรูปนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิญญาณเป็นอย่างไรหนอ และวิญญาณนี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า วิญญาณเป็นอย่างไรและวิญญาณนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า วิญญาณเป็นอย่างอื่นและวิญญาณนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรหนอ และสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของใครพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย ดูก่อนภิกขุ บุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าบุคคลใดจะพึงกล่าวเช่นนี้ว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่น และสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี คำกล่าวของบุคคลทั้งสองนั้นมีอรรถะอย่างเดียวกันต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูก่อนภิกขุ เมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดีมีอยู่ การอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี ดูก่อนภิกขุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายดังนี้ ดูก่อนภิกขุ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทางอันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า ชรามรณะเป็นอย่างไร และชรามรณะนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าชรามรณะเป็นอย่างอื่น และชรามรณะนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทางอันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่าชาติเป็นอย่างไรและชาตินี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าชาติเป็นอย่างอื่นและชาตินี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้ว อันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทางอันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า ภพเป็นอย่างไรและภพนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าภพเป็นอย่างอื่นและภพนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ดำเนินไปผิดทางอันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า อุปทานเป็นอย่างไรและอุปทานนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าอุปทานเป็นอย่างอื่นและอุปทานนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทางอันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า ตัณหาเป็นอย่างไรและตัณหานี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าตัณหาเป็นอย่างอื่นและตัณหานี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้ว อันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ดำเนินไปผิดทางอันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า เวทนาเป็นอย่างไรและเวทนานี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าเวทนาเป็นอย่างอื่นและเวทนานี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า ผัสสะเป็นอย่างไรและผัสสะนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าผัสสะเป็นอย่างอื่นและผัสสะนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า สลายตนะเป็นอย่างไรและสลายตนะนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าสลายตนะเป็นอย่างอื่นและสลายตนะนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามีมิว่าชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า นามรูปเป็นอย่างไรและนามรูปนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่านามรูปเป็นอย่างอื่นและนามรูปนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามี มิว่าชนิดใดชนิดหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า วิญญาณเป็นอย่างไร และวิญญาณนี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าวิญญาณเป็นอย่างอื่นและวิญญาณนี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ดูก่อนภิกขุเพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายบรรดามี มิว่าชนิดใดชนิดหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของใครดังนี้ก็ดี หรือว่าสังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่นและสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของผู้อื่นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ก็ดี หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ก็ดี ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นธรรมอันบุคคลนั้นละได้แล้วมีรากเหง้าอันเขาตัดขาดแล้วอันเขาทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันเน่าแล้วซึ่งถึงความมีไม่ได้แล้ว ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป